ห่วยมันพ่ออิ่มหรอวะลูก
อิ่มได้ไงน้ำนมไม่ไหล
<laughs>
ไหลก็ไหลนิดเดียวมันจะอิ่มได้ไง เป็นลูกแง่ นี่ลูกแง่วะ
มึงไม่กระจูเพิ่นน้อยๆดอกตีทองตบตบตบเพิ่นอะเพิ่นอะเพิ่นอะ
นี่ ลูกแง่
เพิ่นอะ
เป็นลูก
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 080-1736082 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามี Surprise ให้กับ FC นะคะวันนี้ เรามาดูกันว่า Surprise เรื่องอะไรนะคะ เราคล้องเชือกสีฟ้าเพื่ออะไรคะ
อยากให้ FC หลายๆท่านหลายๆคนอยากเห็น ความเก่า ความหลังความเก่า หรือฟื้นความเก่าหน่อย เห็นที่ หนูดาวกับแม่เดินเคียงข้างกันครับ
หรือฟื้นความหลัง จะเอาหมูดาว
ทุกท่านเห็นแล้วคงจะมีความสุขเนาะ
ไปคล้องคอแม่แป้ง
ความสุขไหมครับ คงจะมีความสุขเหมือนกับผมนะครับ ใช่ถึงเวลาแล้วครับ
ไปค่ะ เราจะพาหมูดาวไปหา
ฮะ
เราจะพาหมูดาวไปหาแม่แป้งกัน
เดินอยู่บ้านนะลูก
วันนี้ให้พี่เดือนเฝ้าบ้านนะคะพี่เดือนต้องเฝ้าบ้านนะครับ
เอา
ดูนะคะว่าแม่แป้งจะร้องหรือเปล่า พี่หลงไม่ต้องไปครับพี่หลงก็จะไป ป่วนสนามอีกเดยวนี่
ช่างพี่ลงไปด้วย
พี่หลงจะไปเป็นองครักษ์ใช่ไหม
ใช่
อ้าว เข้าปุ๊บก็กินนมปั๊บ โอ้พ่อเสมพาปีใหม่ไปไหนคะน่ะ โอ้เดินออกกำลังกายหมูดาวก็จะไปเดินออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ
รอติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นหนูดาวเที่ยวป่ากับแม่อีกนะครับ
หมูดาวกินอ้อยไม่ได้ไม่ต้องเอามาให้แม่แป้งเดี๋ยวหมูดาวจะแย่งกิน โอ้ยดูดูดนมเขาแต่ละทีขาแม่แป้งอ่ะสะบั้นบึกบึกเลยไอ้อ้วน อู้ ร้อนอบอ้าวมากค่ะวันนี้เสื้อเนี่ยเปียกเป็นน้ำหมดแล้วค่ะนี่ตอนนี้ โอ้ยเสียงจูบปากไหม
หวานบ่ นุ่มเหี่ยวหวานบ่
ไปแล้วค่ะตอนนี้เราจะเดินทางพาหมูดาวเพื่อจะไปออกกำลังกายแล้วนะคะ
เอาไปห้อง น้ำก่อนลูก
เดี๋ยวเราจะเอาหมูดาวกับแม่แป้งกินน้ำก่อนนะคะ ดูค่ะว่าเราทำเพื่อ FC ขนาดไหนดูค่ะ ทั้งที่เราก็รู้ว่าช้างถ้าเข้าหาแม่หรือว่าแม่เข้าหาลูกเวลาเราแยกออกมาเขาก็จะมีปัญหากันเรื่องไม่นิ่งนะคะเรื่องระแวงเรื่อง ทุกอย่างค่ะก็จะมีความเสี่ยงตามมาแต่เราก็ทำนะคะเพื่อ FC ทุกท่านนะคะ อ้อยดู
อ้วนใครมาอ้วน
ออกกำลังกายแล้วเนาะ
หาเที่ยวป่าหาเที่ยวป่า
ไปเที่ยวป่าค่ะไปเที่ยวไปเล่นออกกำลังกายว่าจะไปหาบัวบานอยู่
จะไปไหน ฮะ
กินน้ำพะนะกินน้ำได้ขี่มากินฮอตเฮียนน่ะดาวพี่เสือมาค่ะพี่เสือมา
อย่าลืมนะครับติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆจะได้เห็นหนูดาวเที่ยวป่านะครับผมรับปาก FC หลายๆท่านนะครับว่าจะไปเที่ยวป่าผมทำตามสัญญานะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นโมเมนต์ใหม่นะครับกินนมกับแม่ยืนเคียงข้างกับแม่ตลอดนะครับ ผมไม่ลืมครับสัญญาคือสัญญา
เนี่ย ทุกคลิปทำออกมาคอนเทนต์ออกมาแต่ละคอนเทนต์เพื่อสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้ FC นะคะ
ถามว่ายากไหมกว่าที่ผมจะถ่ายคลิปออกมาแต่ละคลิปยากมากครับไม่รู้ว่าจะสรรหาแบบไหนที่จะให้แฟนคลับหรือ เรียกความแบบว่าประมาณว่าให้คนเข้ามาสนใจให้ดูคลิปของเรานะครับ ยากมากครับ นี่ตามปกติที่ว่าช้างแม่ลูกที่หย่านมแล้วเอามาเข้ากันเนี่ย
มันจะลำบากนะคะลำบากควานนะคะเพราะว่าการบังคับของเขาการฝึกช้างของเขามันจะฝึกไม่ได้
มันจะลำบากคือการ ฝึกช้าง เป็นเด็กที่งอแงเอาแต่ใจครับ
มันจะเหมือนเด็กเนาะเด็กงอแงเอาแต่ใจไม่ค่อยเชื่อฟังควาน
ถามว่าแข็งแรงดีไหมก็โอเคครับโอเค
พี่หลงอย่าออกไปนะเดี๋ยวรถชน
มาไปมามาขยับมาอีกเลย แม่มาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
มามาเบนนะไปมาเบน มา โอ้เจ๊กินโดนเถอะ
โอ้เสียงดูดนมแม่ดังจบจบ
ข้างล่างแล้วทีนี้เบิร์ก มามา
พ่ออิ่มแล้ววะลูกละ
มากินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว กินน้ำเร็ว ไอ้จู
เฮ้ยพุ่นตีทองบับบับพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ช่วยหน่อยเป็นเจ้า ไอ้หลงกินนมไหมกินนมมันดาวไหมมามาไปมา มา มามาไป
โอ้โหเสียงฟ้าร้องค่ะ
เอ้ยไปเที่ยวกันนะของมาฝากนะเว้ย
เข้าห้องน้ำอยู่ โอ้นกบินเต็มเลย
เฮ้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 ไปมา
อย่าเล่นดินดิล่ะคนหนึ่งอาบให้แล้วสิไปเล่นดินได้ไหน
มามา มา อันนั้นก็กินจัง แม่บไดีอ้วนดอก
พออิ่มแล้วมาดาว
จอยมด มาปะ มามา มา มา
ห่วยมันพ่ออิ่มแล้ววะลูก
อิ่มได้ไงน้ำนมไม่ไหล
<laughs>
ไหลก็ไหลนิดเดียวมันจะอิ่มได้ไง เป็นลูกแง่ นี่ลูกแง่วะ
มึงไม่กระจูเพิ่นน้อยๆดอกตีทองตบตบตบเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
นี่ ลูกแง่
เพิ่นน่ะ <laughs> มีใจคือกันเด้อเห็นว่าน้อยๆจังซี่เด้อ
เป็นลูกแง่ ชอบสาวปีใหม่สาวอุ้มบุญ
มาฮอดพี่ชื่นใจพุ่นแล้วถามรุ่นเนาะ
ไปทำพี่เสียวจะไปเที่ยวป่าไหมนี่ มาเดี๋ยวไปไหมมา มาพี่ ไปมาไปมา มาขยับอีกไหมภาษายังพอดีไหม
พี่มาพี่ลูก
มาไหม มาไหม
ไปได้อีกอยู่สยาง
มามามา
เหลือยาวอยู่
มาจับหัวลงจับลงจับ จับหัวลงจับลง จับลง จับลง จับ มา มามายับอีก มาเลย จับลงจับลงจับลง จับลง เฮ้ยเฮ้ยจับลง มา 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 สั่นบ่ใช่ คงจะจำหลายคนจำได้เชือกสีฟ้านี่
<laughs>
แม่มาให้กินแล้ว ห่วย
ปิดน้ำเลยเนาะ
มันสั่นพดเดี๋ยวนะ เป็นหนุ่มแล้วโอ้ยยาว มามามา มามาเพี่มามา
มาอย่ามาพี่ก็ได้
เพี่มามามา มามาโอ้ยมามา
อย่ามาวะคนถอยมาหรือบ่มาน้ำแมงแป้งมาพี่ลูก
มาหมุนนะ มาหมุนมามา มา มามามาโอ้ย มา
สงสัยคงจะได้เดินไปหน่อยเดียวละมากนี่เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่ฝนจะมาแล้วค่ะ
เอามานี่มา
น้องดาวจะไปไหนกินนมอิ่มแล้วหนูจะไปไหน
มามาเฮ้ยเฮ้ยจิตมอี มาไปมามา
แม่ว่าเชือกมันเส้นเล็กไปไหม
มา มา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  เอาแล้ว เอาแล้วจะนิ่งกว่าที่ตอนอยู่กับแม่ตั้งแต่เล็กนี่ เดี๋ยวปิดหน้ามึงเดี๋ยว
จะดึงคอแม่ไปอย่างเดียวครับ
เอา
ปิดน้ำ
ปิดหน้า เอา
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ
อย่าลืมติดตามคลิปหน้าครับผม
ติดตามคลิปพวกเราไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย